สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ผมแม็กกี้กิติบุญวงศ์เพนนะครับ หลังจากที่ท่านได้ลิงก์ในการลงทะเบียนที่ผมส่งให้แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับ เป็นหน้าจอการลงทะเบียนของ Shopgenix นะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถดาวน์โหลดใน Play Store และก็ App Store ได้นะครับ แพลตฟอร์มไหนนะครับที่สามารถดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store และก็ App Store ได้นะครับ จะต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกกระบวนการนะครับ และแอปนี้นะครับ คนไทยนะครับได้ ท่านเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็เป็นผู้ที่คิดค้นในการ เขียนแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาใช้นะครับ เป็นหนึ่งเดียว เป็นแห่งแรกของเอเชียเลยนะครับ ที่ เราจะสามารถที่จะ เข้าไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แม้กระทั่งซื้อของผ่านทาง Shopee ผ่านทาง Lazada นะครับ ผ่าน Big C นะครับ Top Supermarket นะครับ ห้างเซ็นทรัล นะครับ รวมถึง หลายๆนะครับ หลายๆค่ายนะครับ ได้มีการดีลเข้ามาทั้งหมดนะครับ เกือบในทั้งประเทศไทยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมัน นะครับ เราจะมีรายได้กลับคืนมาครับ นะครับ นี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดได้เพียง สาม เดือนเท่านั้นนะครับ มีผู้ที่ มีผู้ที่มีรายได้นะครับ แตะสองล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนนะครับ มีที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ นะผู้คนเขาจับจ่ายใช้สอยตามปกติในชีวิตประจำวันนะครับ แต่มีรายได้กลับคืนมา อย่างมหาศาลนะครับ และที่นี่นะครับ เป็นแห่งแรกของเอเชียเลยนะครับ ที่มาเกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดผ่านทาง App Store Play Store ได้ทั้งหมดนะครับ นี่เป็นหน้าจอของการลงทะเบียนนะครับ ให้ท่านรีบ นะครับ ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ ที่ผมส่งให้ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านดูวิดีโอนะครับ วิดีโอรายละเอียดนะครับ ที่ไปที่มาต่างๆนะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับ นี่เป็นแพลตฟอร์ม ที่มาแรงที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น แอปพลิเคชัน ที่มียอดดาวน์โหลดติด top สิบ นะครับ ติด top สิบ นะครับ ติด top สิบ เลยนะครับ ใน Play Store ในของ Android นะครับ ถ้าท่านท่านลองเข้าไปดู นะครับ เมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะครับ ยอดดาวน์โหลดนั้นเพิ่งทำการลงแพลตฟอร์มให้ แอปให้ดาวน์โหลดนี้นะครับ อยู่ที่ลำดับที่ สามพัน แต่ตอนนี้อยู่อันดับ top สิบ ครับ เอาละฮะ เรากลับมาที่การลงทะเบียนนะครับ ให้ท่านนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ของผมก็จะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เก้า หก นะครับ แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนี้ผมแนะนำเป็น ตัวภาษาอังกฤษ บวกกับตัวเลขนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยให้ให้แปดตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่สองครั้งแล้วก็กดบันทึกนะครับ เขาจะพาท่านไปที่หน้าจอของการดาวน์โหลด Play Store นะครับ หรือว่า App Store สำหรับท่านที่ใช้เป็น iPhone นะครับ ท่านลองพินิจพิจารณาดูให้ดีนะครับ ดูรายละเอียดนะครับในวิดีโอที่ผมส่งให้ และก็รีบเอาตัวท่านเข้ามาโดยด่วนเลยนะครับ นี่คือโอกาสของท่านแล้วนะครับนะครับ สิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบท่านมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์นะครับ ท่านซื้อประกันในแต่ละปีแต่ละปีเราก็ไม่เคยได้คืนนะครับ ทีนี้ทุกอย่างครับรวมมาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้หมดเลยครับนะครับ ท่านโชคดีมากที่เจอวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ